ปกติทานศีลสมาธิ ที่ เกิดจากการทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรก ทำ BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำให้เกิด เป็นการไหลเวียน กระแสธรรม BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ครอบคลุมไปยัง ทุกส่วนนิพพานธรรม BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร สร้าง ปกติ ของ ทานศีลสมาธิ เพื่อการรวบรวมรักษา BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร จากธรรมทั้งหมดทุกธรรม ถูกพัฒนาปรับปรุงเกิดเป็น BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรใหม่ๆอย่างสมบูรณ์ ได้ธาตุใหม่ๆ ประกอบเป็น โครงสร้าง ของท่อทานธรรม BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่เกิดขึ้นไม่ซ้ำ เป็นแผนผังสำเร็จ เวลา BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่เป็นธรรมธาตุไม่ซ้ำ ของ BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร สร้างทานศีลสมาธิที่ปกติ เป็นทรัพย์สมบัติ อาหาร เครื่องนุ่งห่ม ยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียด ทั้งหยาบ เป็น ปกติ ของ BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรที่เป็นรัก เมตตาเอื้ออาทรปลอดภัยอโหสิกรรม ทำให้นิพพานธรรม BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทุกส่วนประคับประคองหล่อเลี้ยงรักษาดูแล เอื้อเฟื้อ ให้รับ BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรซึ่งกันและกัน ไม่ทำร้ายไม่ทำลายตัวเอง ไม่ทำร้ายไม่ทำลายซึ่งกันและกัน สร้างเสริมตัวเองสร้างเสริมซึ่งกันและกัน ได้ทำธาตุ แผนผังสำเร็จเวลา BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรใหม่ๆ เกิดขึ้นอย่างสมบูรณ์ตลอดเวลา ดำรงความเป็นปกติ ของรักเมตตาเอื้ออาทรปลอดภัยอโหสิกรรม ท่ามกลาง การเบียดเบียนเปลี่ยนไปมาระหว่างธรรมทั้งหมด ท่ามกลาง กิเลส ที่เป็นเครื่องจักรพลังงานละเอียด ธรรมที่ไม่รักไม่เมตตาไม่เอื้ออาทรไม่ปลอดภัย ไม่อโหสิกรรม ที่ทำให้ท่อทานธรรม BARAMI สามสิบทัศนี้ ถูกบังคับควบคุมสั่งการสร้างเลี้ยงรักษาหล่อเลี้ยงประคับประคอง ให้อยู่ในโครงสร้างกทบ กอ บังคับให้เกิดแก่เจ็บตาย เกิดเป็นซากของท่อทานธรรม BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่มีกิเลส ไหลเวียนอยู่มากกว่าปกติ ของท่อทานธรรม BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่ได้ทำหน้าที่งานอาชีพที่แท้จริงของตนเอง เพื่อการรวบรวมรักษา BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร กิเลสตั้งแผนผังสำเร็จเวลาของกิเลส บังคับให้เกิดแก่เจ็บ ตาย เกิดเป็น ซากของท่อทานธรรม BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่ยังมี ธรรม BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร อยู่ในแกนกลางเส้นทางใจกลางร่างกายของซาก ท่อทานธรรม BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่กิเลสตั้งแผนผังสำเร็จ บังคับให้เกิดแก่เจ็บตาย เป็นซากของท่อทานธรรม BARAMI สามสิบทัศนี้ กิเลสตั้งแผนผังสำเร็จให้ท่อทานธรรม BARAMI สามสิบทัศนี้ อยู่กับซากของ ท่อทานธรรม BARAMI สามสิบทัศนี้ เพื่อให้กิเลสสามารถ ไหลเวียน ยึดพื้นที่ การไหลเวียนของ BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่มีอยู่เดิมในทุกท่อทานธรรม BARAMI สามสิบทัศนี้ เพื่อให้เป็นเส้นทางการไหลเวียนของกิเลสเพิ่มมากขึ้น ทำให้ท่อทานธรรม BARAMI สามสิบทัศนี้ ถูกบังคับ อย่างครบวงจร ของกิเลส ที่บังคับให้เกิดแก่เจ็บตาย ที่มาจากโครงสร้างกทมคอ กิเลสบังคับให้ท่อทานธรรม BARAMI สามสิบทัศนี้ ดำเนินชีวิตเป็นยังอยู่ กับซากของท่อทานธรรม BARAMI สามสิบทัศนี้ เพื่อให้กิเลสได้ยึดพื้นที่ได้มากขึ้น หลอกลวงว่าเป็นทรัพย์สมบัติปัจจัยสี่พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ทำให้เป็นวิกฤตอุปสรรคปัญหาชีวิตเป็นอย่างอยู่ เกิดขึ้นอยู่ตลอด ไม่รู้ถึงการหยุดวิกฤต อุปสรรคปัญหาชีวิตเป็นอย่างอยู่ ซึ่งเกิดจากท่อทานธรรม BARAMI สามสิบทัศนี้ ถูกหลอกลวงให้ดำเนินชีวิต อยู่กับซากของท่อทานธรรม BARAMI สามสิบทัศนี้ ที่มีกิเลส ยึดพื้นที่ ของท่อทานธรรม BARAMI สามสิบทัศนี้ ทำให้เกิด เป็นซากท่อทานธรรม BARAMI สามสิบทัศนี้ ที่เป็นรูปแบบของการบังคับจากวงจรเกิดแก่เจ็บตาย เกิดเป็นซากท่อทานธรรม BARAMI สามสิบทัศนี้ กิเลสปิดบังไม่ให้รู้ ถึงวิกฤตอุปสรรคปัญหาชีวิตเป็นอย่างอยู่ทั้งหมด ที่เกิดขึ้นจากท่อธารธรรม BARAMI สามสิบทัศนี้ ถูกหลอกลวงให้อยู่กับซากของท่อธารธรรม BARAMI สามสิบทัศนี้ ถูกหลอกลวง ให้อยู่ในแผนผังสำเร็จเวลาของกิเลส ไม่รู้ ถึงการหยุดวิกฤตอุปสรรคปัญหาชีวิตเป็นยังอยู่ ไม่รู้ ถึงการเกิดขึ้นของวิกฤตอุปสรรคปัญหาชีวิตเป็นยังอยู่ ในแต่ละระดับความละเอียดความหยาบ ท่อธารธรรม BARAMI สามสิบทัศนี้จึงไม่สามารถ หยุดวิกฤตอุปสรรคปัญหาชีวิตเป็นยังอยู่ ได้อย่างสมบูรณ์ ถูกกิเลส ยึดพื้นที่ในแต่ละส่วน ของเส้นทางการทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ทำ BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชัยโย คุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง ท่านนำให้เรา รวบรวมรักษา BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เพื่อสร้างที่สุดแห่งธรรม BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร จากการพัฒนาปรับปรุงธรรมทั้งหมดให้เกิดเป็นธรรม BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรอย่างสมบูรณ์นำให้เรา รับรู้ถึงการทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ทำ BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกทำ BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ดึงดูดบอกเกิดพัฒนาปรับปรุงธรรมทั้งหมด เกิดเป็นธรรม BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรอย่างสมบูรณ์ เกิดการไหลเวียนกระแสธรรม BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรครอบคลุมอย่างสมบูรณ์ทั้งนิพพานธรรม BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร หยุดวิกฤตอุปสรรคปัญหาชีวิตเป็นยังอยู่ หยุดโครงสร้างกทมขอ ที่บังคับให้เกิดแก่เจ็บตาย เกิดเป็นโครงสร้างของกัลยาณมิตร ของ ชาวศิวิไล BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เป็นทานศีลสมาธิปกติ เป็นทรัพย์สมบัติอาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัยพลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ไม่อยู่ในวงจรที่กิเลสหลอกลวงให้ท่อธารธรรม BARAMI สามสิบทัศนี้ วนเวียน ดำเนินชีวิตเป็นยังอยู่ อยู่กับซากของท่อธารธรรม BARAMI สามสิบทัศนี้ ทำให้การรุกของธรรม BARAMI สามสิบทัศนี้ ครอบคลุม สู่ธรรมทั้งหมดได้อย่างก้าวหน้า ขยายนิพพานธรรม BARAMI สามสิบทัศนี้ เข้าสู่นิพพานธรรมกิเลสนิพพานธรรมอัพยากตาธรรมา นิพพานธรรมที่ไม่ใช่ BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร รับรู้ได้ถึงวิกฤตอุปสรรคปัญหาชีวิตเป็นยังอยู่ที่มีมาก ที่กิเลส อยู่ในขั้นตอนของการถูกพัฒนาปรับปรุงเกิดเป็นธรรม BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรอย่างสมบูรณ์ตลอดเวลา ในจำนวนมากๆในเวลาที่รวดเร็ว ครูบาอาจารย์ของเรานำให้เรา อดทนศรัทธาเลื่อมใสพึ่งพาอาศัยและลึกนึกคิดรับรู้จดจ่อศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรม BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่ตั้งแผนผังสำเร็จ เพื่อเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกธรรมที่สร้างเลี้ยงรักษาควบคุมบังคับสั่งการ ธรรมทั้งหมดทุกธรรมทุกนิพพานทั้งนิพพานธรรมที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ เพื่อเป็นที่สุดแห่งธรรม BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เป็นไปอย่างสะดวกราบรื่นง่ายดายรวดเร็วครบถ้วนสมบูรณ์ปลอดภัยไม่ประมาทในธรรมทั้งหมด อาจหาญร่าเริงในธรรม BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เป็นไปอย่างสะดวกราบรื่นง่ายดายรวดเร็วครบถ้วนสมบูรณ์ ตลอดที่สุดแห่งธรรม BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เชิญเราได้ทำหน้าที่ร่วมกันต่อจาก เราได้ สร้างปกติ BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่เป็นรักเมตตาเอื้ออาทร ปลอดภัยอโหสิกรรม ที่ทำให้ นิพพานธรรม BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ดำรงอยู่ได้ อย่างสงบร่มเย็น ไม่เบียดเบียน ตัวเอง ไม่เบียดเบียนซึ่งกันและกัน ได้ทำหน้าที่งานอาชีพที่แท้จริง พัฒนาปรับปรุง ธรรมทั้งหมดทุกธรรม ให้เกิดเป็นธรรม BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ได้อย่างสมบูรณ์ตลอดเวลาที่เกิดจาก การยึดมั่นถือมั่น ไม่ปล่อยวาง BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร สร้างความละเอียด ผ่องใสด้วย BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร จากการพัฒนาปรับปรุง ความละเอียดของธรรมทั้งหมด ที่ได้ถูกพัฒนาปรับปรุงให้เกิดเป็น BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรใหม่ๆอย่างสมบูรณ์อยู่ตลอดเวลา ที่พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโย คุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์คนนกยูง ท่านนำให้เรา รับรู้ถึงศูนย์กลางดวงกลม ปฐมเริ่มแรกทำ BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ทำหยุดเป็นตัวสำเร็จ อย่างสมบูรณ์ได้ตลอดเวลา เพื่อ การ พัฒนาปรับปรุงธรรมทั้งหมดให้เกิดเป็นธรรม BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรใหม่ๆอย่างสมบูรณ์ ครูบาอาจารย์ของเรานำให้เรา อดทนศรัทธาเลื่อมใส พึ่งพาอาศัยระลึกนึกคิด รับรู้จดจ่อศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ทำ BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่ตั้งผังสำเร็จเพื่อเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมที่สร้างเลี้ยงรักษาควบคุมบังคับสั่งการ ธรรมทั้งหมดทุกธรรม ทุกนิพพานทั้งนิพพานธรรมที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ เป็นที่สุดแห่งธรรม BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทัสโร ได้หาโอกาสจาก การทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ ของธรรมทั้งหมด นำมาพัฒนาปรับปรุง การทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรก ทำ BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทัสโร ตั้งแผนผังสำเร็จ เวลา BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทัสโร เกิดเป็นชาวศิวิไล เป็นกัลยาณมิตร ชาวศิวิไล BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทัสโร เป็นชุมชนสังคมประเทศยุคชาวศิวิไล BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทัสโร สร้างทานศีลสมาธิปกติเป็นทรัพย์สมบัติอาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ที่ เป็นไปตามแผนผังสำเร็จเวลา BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทัสโร ให้นิพพานธรรม BARAMI สามสิบทัศนี้ มีตัวตนเที่ยงแท้ยั่งยืนไม่เสื่อมสลาย สุขเจริญรุ่งเรืองสำเร็จชีวิตเป็นอย่างอยู่ อย่างปกติรัก รักเมตตาเอื้ออาทรปลอดภัยอโหสิกรรม ไม่อาฆาตมาตร้ายเบียดเบียนจองเวรกับตัวเอง กับนิพพานธรรม BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทัสโรทั้งหมดทุกส่วน รักษาดูแลประคับประคอง หล่อเลี้ยงซึ่งกันและกัน ให้รับ BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทัสโรซึ่งกันและกัน เพื่อทำหน้าที่งานอาชีพที่แท้จริง สร้างที่สุดแห่งธรรม BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทัสโรไปพร้อมๆกับครูบาอาจารย์ของเรา เป็นไปอย่างสะดวกราบรื่น ปลอดภัยไม่ประมาทในธรรมทั้งหมดตลอดที่สุดแห่งธรรม BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เชิญพวกเราทำหน้าที่ร่วมกันต่อจ้ะ